สวัสดีครับทุกคน เคยสงสัยไหมว่าทำไมตัวแทนประกันชีวิตถึงยิ้มแย้มแจ่มใสกันจัง วันนี้ผมจะมาเปิดโลกค่าคอมมิชชั่นให้ดูกัน หลายคนอาจจะคิดว่า โอ้โห ค่าคอมเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ครับ แต่กว่าจะได้มาไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ต้องวิ่งวุ่นดูแลลูกค้า ตอบคำถาม เช้าสายบ่ายเย็น บางทีดึกๆ ลูกค้ายังโทรมาปรึกษาเรื่องหมาป่วยเลยครับ มีครั้งหนึ่ง ผมเจอเคสลูกค้าที่ทำประกันสุขภาพ แล้วเคลมค่าทำเล็บ ผมนี่อึ้งไปเลยครับ ต้องอธิบายกันยาวเหยียดว่ามันไม่ใช่นะ แต่สุดท้ายก็เคลียร์กันได้ด้วยดี เพราะเราคือตัวแทนที่ใส่ใจไงล่ะ รู้ไหมครับว่าค่าคอมมิชชั่นเนี่ยสำคัญมาก เพราะมันคือแรงใจให้เราดูแลลูกค้าให้ดีที่สุด ช่วยวางแผนอนาคตให้ทุกคนมั่นคง ถ้าไม่มีค่าคอม ผมคงต้องไปขายลูกชิ้นปิ้งแทนแล้วล่ะครับ สรุปคือค่าคอมตัวแทนประกันชีวิตเนี่ยสำคัญทั้งต่อตัวแทนและลูกค้า เพราะมันคือแรงผลักดันให้เราบริการทุกคนให้ดีที่สุดไงล่ะครับ #SamsungLife ค่าคอมประกันชีวิต ตัวแทนประกันรายได้ อาชีพตัวแทน